แมวเหมียวได้เวลาเลิกงานแล้ว พักงานก่อนลูก พักงานก่อนแล้วเนอะ เวลาพักงานแล้ว หมดเวลาทำงานแล้ว น้องๆแมวมาเฝ้ารอกันละ เฝ้ารอ น้องแมวก็มารอ น้องไก่ก็มารอ ไก่ก็รอกินอาหารเย็นกัน น้องเหมียวก็มารออาหารเย็นกัน เด็กๆวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง มารอกันแล้ว น้องๆแมวทั้งหลาย เข้ามาในบ้านก่อน หลวงปู่ดูหน้าดูตา เช็คความพร้อมก่อนลูก หลวงปู่จัดอาหารให้กินลูกนะ เข้ามาแล้ว มาแล้ว ใครที่ไม่ออกไปเล่นข้างนอกก็อยู่ในบ้านก็มี มา มาแล้ว เด็กๆทั้งหลายเข้ามาบ้านกันแล้ว มาดูความพร้อมก่อน มาแล้ว เข้ามาก่อนเร็ว เดี๋ยวหลวงปู่ดูในบ้านสิ ใครอยู่ในบ้านเนี่ย <laughs> ใครนี่ เพชรดำน้อยเหรอ ดูในบ้าน ดูน้องเหมียวทั้งหลาย น้องเหมียวสมาชิกใหม่ทั้งสองครอบครัวก่อน เอาอาหารเม็ดให้มากินหมดแล้วนี่เนี่ย กินหมดแล้ว เก่งจัง เก่งจัง อาหารเหมียวเหมียว อาหารเหมียวเหมียว น้องเหมียวในกรง อดทนอีกหน่อยลูกนะ อดทนอีกหน่อยนะลูกนะ ปู่จะได้ปล่อยออกมาเดินเล่นแล้วเนาะ อ้ว <laughs> กินข้าวกินน้ำนอนเล่นสบายใจ เปิดแสงดูหน่อยสิ เปิดแสงดูแม่ลูกสี่หน่อยสิลูก แม่ลูกสี่ แม่ลูกสี่อยู่กับลูก ชุบชิบชุบชิบไปแล้วลูก เป็นหวัดเหรอ ดูเหมือนจะมีอาการเป็นหวัดนะเนี่ย เหมียวเนาะ ขณะอยู่ข้างในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย เป็นหวัดเลย ฝนก็ตก เหมียวก็อยู่กันตรงนี้ มาดูครอบครัวนี้ด้วย ครอบครัวนี้อาหารกินแล้ว กินอาหารกันดี โอ้ อาหารหมดไปลูก ว่าอาหารหมดแล้ว เติมให้ใหม่เนาะ ขู่อยู่ เปิดประตูปุ๊บ เปิดแสงปุ๊บ ขู่ฟูฟูฟูเลย ขู่ฟูฟูเลยเนาะ เหมียวนอนอยู่ตรงนี้นะลูกนะ อ๋อ หลวงปู่ไม่ได้จับเลย จับไม่ได้ เขาขู่ เขาตบหลวงปู่ เจ็บเลยนะ โดนนิ้วเจ็บเลย ก็เดี๋ยวให้เขาอยู่คุ้นเคยก่อนเนาะ คุ้นเคยก่อน เดี๋ยวจับ เขาจับ อยู่นี่ก่อนเนาะ เพิ่งมันได้กี่วันเองเนาะ 2-3 วันแล้ว 3 วันแล้วเนาะ 3 วัน เอาละ อยู่นี่ไปก่อนลูกนะ ค่อยขยับขยายออกไปข้างนอกลูกนะ เอาเหมียวเหมียวลูก เหมียว <laughs> เหมียวเหมียวสมาชิกเก่า รุ่นพี่รุ่นน้อง รุ่นน้องรุ่นพี่อยู่ร่วมกันที่นี่เป็นพี่น้องกัน ทองเล็ก ทองเล็ก เด็กๆ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วเนาะ อีกสัก 10 วันนะ ประมาณสัก 10 วันจะได้เร่งๆ ให้พี่หนานสายัณทำให้ล้อมคอกเสร็จก็เช็คดูความปลอดภัย แล้วก็จะให้น้องเหมียวไปอยู่ที่ปลอดภัยตรงนั้น วิ่งเล่นในนั้นสนุกสนานเลย ทุกวันนี้ก็วิ่งเล่น <laughs> วิ่งเล่นเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาในบ้านนี้ ในบ้านนี้ <laughs> ก็มีที่จะกินกับที่นอนแค่นั้นนะ ไม่มีที่วิ่งเล่น <laughs> วิ่งเล่นไม่ได้ น้องเหมียวเขาชอบวิ่งเล่นเนาะ ถ้าไม่ทำรั้วตรงนั้น เขาก็ไปวิ่งเล่นถนนนู่น วิ่งเล่นในสนามที่เราเคยเห็นเล่นทุกวันทุกวัน เขาก็ไปวิ่งตรงนู้น มีรถเข้ามา มีรถชาวสวนชาวไร่เข้ามาก็จะดัน จะเหยียบจะทับ หรือว่ามาจอดไว้เขาก็ไปปีนป่ายเล่น ก็อันตรายนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันงูเหลือมด้วย งูเหลือมที่จะมาหาน้องเหมียวเนาะ ครับ วันนี้หลวงปู่ขอนำบรรยากาศช่วงเย็นนี้ให้กับน้องเหมียวได้ออกกล้องให้ทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวจะได้จัดอาหารให้เขากินกัน ก็ขออนุโมทนากับทุกๆ ท่านเลยเนาะ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลชีวิตน้องเหมียว ให้น้องเหมียวได้อยู่กันอย่างปลอดภัย ทั้งอาหารการกิน ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค พร้อมทั้งปัจจัยในการดูแลเรื่องการเจ็บป่วย ดูแลเรื่องการทำหมันทำวัคซีน พร้อมทั้งร่วมทำกรง ทำรอบรั้ว ล้อมรั้ว รอบรั้ว ทำสถานที่ที่น้องเหมียวจะได้วิ่งเล่นอย่างปลอดภัย ให้น้องเหมียวได้อยู่กันอย่างปลอดภัย ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สำหรับท่านใดที่มีจิตศรัทธาจะร่วมสมทบปัจจัยมาก็ขอเชิญเนาะ ก็ขอเชิญได้ ติดต่อไปที่หลวงปู่ได้เลยเนาะ เบอร์โทรศัพท์ 0654898652 หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เนาะ แอดไลน์มาที่หลวงปู่ เบอร์โทรศัพท์นี้เหมือนกันเนาะ 0654898652 นะ ก็จะเป็นการร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็จะใกล้เข้าพรรษาแล้ว วันที่ 10 นี่เนาะ วันนี้วันที่ 4 แล้วเนาะ 4 อีก 6 วัน อีก 6 วันก็จะถึงวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพุทธศาสนา และวันที่ 11 ก็เข้าพรรษาเนาะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะ จะถวายเทียนพรรษา หรือว่าจะถวายผ้าน้ำฝน หรือว่าจะ เป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้แสงสว่างแสงส่องทางแสงส่องธรรมก็ขออนุโมทนาสาธุ ก็ ถ้าท่านใดที่เข้ามารับดูรับชมใหม่ถ้า ไม่ทราบรายละเอียดต่างๆก็พิมพ์เข้าไปใน Google นะ บอกว่า พุทธสถานวัดโป่งชัย ที่นั่นก็จะมีที่อยู่ให้มีโทรศัพท์ให้พร้อมเลยนะ มีที่อยู่มีโทรศัพท์และมีรูปภาพต่างๆที่ เคยออกสื่อไป มีเยอะนะเป็นพันๆภาพ <laughs> หลายพันภาพเลยครับหลายพันภาพเข้าไปดูได้เลยเนาะอยู่ในนั้นหมดก็สามารถค้นหาได้เลย พิมพ์เข้าไปเลยนะว่า พุทธสถานวัดโป่งชัย ใน Google นะเข้าไปค้นหาได้เลยเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจง เป็นพระปัจจัยหนุนนำความช่วยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขสมปรารถนาเพื่อการทุกคนทุกท่านสาธุ น้องเมียนั่งฟังเงียบเลยเดี๋ยวครูจัดอาหารให้นะลูกนะแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ครับ ก็ขอยุติคลิปไว้เท่านี้นะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว